แจ้งข่าวดีอัปเดตมาตรการล่าสุดช่วยเหลือ 4 กลุ่มนี้นะคะ จะเป็นกลุ่มไหนบ้าง มาตรการอะไรลงทะเบียนที่ไหน เดี๋ยวมาดูกันในคลิปนี้ค่ะ ใครมาดูเป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้แจ้งข่าวดีให้กับ 4 กลุ่มนี้เลยค่ะ ล่าสุดเมื่อวันที่ 19 เมษายนที่ผ่านมานะคะ ผู้อำนวยการธนาคารออมสินได้มีการเปิดเผยนะคะ ว่าตามที่รัฐบาลภายใต้การนำของ นายกรัฐมนตรีนะคะ และก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมีนโยบายเร่งรัดในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนค่ะ ก็ได้สั่งให้ธนาคารออมสินหาแนวทางในการช่วยเหลือประชาชน ลดภาระการผ่อนชำระหนี้ที่มีอยู่เดิมนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่เป็นหนี้ที่เป็นกลุ่มเปราะบางนะคะ ตลอดจนผู้ที่ประสบภัยปัญหาสภาพคล่อง อันเป็นผลกระทบจากปัจจัยแวดล้อมทางเศรษฐกิจนะคะ ดังนั้นธนาคารจึงพิจารณาออกมาตรการ Refinance ภายใต้โครงการสินเชื่อออมสิน Refinance เพื่อสังคมนะคะ รับ Refinance หนี้เดิมนะคะ จะไม่ใช่เป็นการปล่อยสินเชื่อใหม่ค่ะ เพื่อช่วยลดภาระลูกหนี้ 4 กลุ่มนี้นะคะ ซึ่งได้แก่ 1 ลูกหนี้บัตรเครดิต 2 ลูกหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลหรือ Personal Loan 3 ลูกหนี้สินเชื่อ Nano Finance 4 ลูกหนี้สินเชื่อบ้านนะคะ ซึ่งการเปิดให้ Refinance สินเชื่อด้วยหลักเกณฑ์ดอกเบี้ยต่ำ เพราะเงื่อนไขพิเศษอื่นๆในครั้งนี้นะคะ ก็ตั้งเป้าที่จะช่วยเหลือประชาชนลดภาระการชำระหนี้ผ่อนสบายมากขึ้นนะคะ หรือว่าผู้ที่ Refinance แล้วแต่ประสงค์ ผ่อนชำระงวดเท่าเดิมก็จะตัดเงินต้นให้มากขึ้น เพราะดอกเบี้ยลดลงนะคะทำให้ปิดหนี้ได้เร็วขึ้นค่ะ ธนาคารก็สนับสนุนนโยบายรัฐบาลนะคะ แก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนของประชาชนให้สามารถมีเงินเหลือนะคะ ใช้สอยดำรงชีพได้โดยไม่ต้องพึ่งพาแหล่งเงินกู้นอกระบบอีกนะคะ รวมถึงส่งเสริมปลูกฝังทัศนคติในการกู้เงินเท่าที่จำเป็นแล้วก็ผ่อนไหวค่ะ ทั้งนี้นะคะ มาตรการสินเชื่อ Refinance โครงการสินเชื่อออมสิน Refinance เพื่อสังคม แก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนจะเปิดให้ยื่นกู้ได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะคะ ตั้งแต่วันที่ 23 เมษายนนี้จนถึง 31 กรกฎาคม ปี 67 นี้นะคะ และก็จัดทำนิติกรรมสัญญาภายในวันที่ 31 สิงหาคม ปี 67 ค่ะ ใครสนใจมาตรการนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาเลยนะคะ เน้นย้ำชื่อมาตรการกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เป็นมาตรการสินเชื่อ Refinance โครงการสินเชื่อออมสิน Refinance เพื่อสังคมนะคะจำชื่อโครงการให้ดีแล้วไปสอบถามที่ธนาคารออมสินสาขาใกล้บ้านได้เลยค่ะทุกคน ใครฟังมาถึงตรงนี้ก็ฝากกดแชร์กันด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ